แมวเม้าท์แบบคอนเทนต์เร่งคอนเทนต์ด่วนมาอีกแล้วในวันนี้ นั่นก็คือถ่ายวันนี้ลงวันนี้เลย <laughs> อ่ะทุกคนคือวันนี้เป็นวันพฤหัสใช่ไหมแล้วก่อนหน้านี้ เราบอกว่า อ่า ถ้าเกิดว่าลงคลิปข้ามฟ้าเคียงเธอทันวัน จันทร์วันพฤหัสก็จะเป็น behind the scene ใช่ป่ะทุกคน แต่ว่า ถ่ายไม่ทันแล้วก็คิดว่า เอ้ย เอาไว้ก่อนละกัน เอ้ยยังไม่ว่างยังไม่แบบไปนั่งดูอะไรอย่างเงี้ยเออก็เลยอ่ะโอเคงั้นเราเปลี่ยนเป็นคอนเทนต์เร่งคอนเทนต์ด่วนดีกว่าทุกคนเพราะว่าอันนู้นยังไม่ได้ถ่ายและอันนี้มาจ่อแล้วเพราะฉะนั้นเราก็เลยลงคลิปเป็น DMD SPORT DAY ในวันนี้นะคะทุกคนก็คือมานั่งดูว่าเออหนุ่มๆดูมันดีเนี่ยเขาจะมีงานกีฬาสีกันใช่ไหมแล้วก็ใครจะได้อยู่สีไหนวันนี้เรามาแบบว่านั่งดูหนุ่มๆจับฉลากกันว่าโอ้แต่ละคนใครอยู่สีอะไรใครจะอยู่กับใครบ้างเออเราก็เห็นมาคร่าวๆแล้วแต่ว่า พอเห็นว่าซีนุนิวอยู่แยกทีมกันปุ๊บเราก็โอเคเลื่อนผ่านเลย เออเพราะว่าเขาลงคลิปมาด้วยใช่ไหมก็เลยแบบอ่ะเดี๋ยวไปดูคลิปเอาละกันแต่เห็นแล้วว่าซีนุนิวอยู่แยกกันตายละเออดูเหมือนคู่เดียวกันไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันเท่าไหร่เห็นแวบๆอ่ะเพราะฉะนั้นเราก็เลย จะมานั่งดูการจับฉลากกันนะคะทุกคนเออนั่นแหละก็ ช่วงนี้ไม่ค่อยสบายเนาะแต่ว่าก็ดีขึ้นเยอะแล้วอะไรเงี้ย ก็เลยแบบว่าค่อนข้างจะห่างหายจากช่องนิดนึงจะเห็นว่าแบบบางวันคลิปมีบางวันคลิปไม่มี <laughs> ไอ้ที่ถ่ายไปแล้วมันก็มีไอ้ที่ไม่ได้ถ่ายไว้มันก็ไม่มีไง เออช่องก็เลยช่วงนี้จะแบบแอบลางๆนิดนึงอ่ะนั่นแหละทุกคนก็ถ้าใครนะคะที่อยากจะดูคลิป DMD SPORT DAY ที่มาจับฉลากกันนะคะทุกคนว่าใครอยู่สีไหนกันบ้างอะไรเงี้ยสามารถรับชมได้ที่ช่อง YouTube ของดูมันดิทีวีเลยนะคะทุกคนก็ไปดูกันเลยดีกว่านะจ๊ะทุกคนว่าลูกๆเราใครบ้างแล้วก็อยู่สีไหนบ้างเออเป็นคลิปที่ เปิดตัวเปิดใจเลยแล้วกันว่าเราแบบว่าชิปคู่ไหนตามคู่ไหนตามคนไหนตามใครบ้างในดูมันดิอ่ะนั่นแหละทุกคนแต่ว่าก็รู้จักทั้งค่ายอ่ะ บ้านส้มรู้จักทั้งค่ายจริงโอเคนั่นแหละก็ไปดูกันเลยดีกว่าจ้า
อันนี้จริงๆไหมเนี่ย
จริงครับอันนี้จริง
มาบอกเลยวันนี้พวกเรารวมตัวทั้งหมด สามสิบเอ็ด คนในดูมันดิ DMD Sport Day เอาจะรออะไรเขาไม่เซ็ตเขาเหมือนจะเหมือนจริงมานี่
ก็รอเข้าไงแบบเชิญเข้าปั๊บปั๊บจะพิธีกรอีกคนครับอะไรเงี้ย
อ่าขอเรียนเชิญพิธีกรหนึ่งคนครับป๊อปปี้รัชพงศ์
เออสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ก่อนเดินเลยเขารู้กันแล้วใช่ไหมว่ากีฬาสีของเราดูมันดิจะเกิดขึ้นในวันที่ สามสิบ สิงหาคมนี้แต่แฟนๆไม่รู้เลยว่าพวกเราอยู่สีไหนทีมอะไรบ้างผมจะบอกให้นะว่าดูมันดิปีนี้เรามีทั้งหมดสองสีแน่นอนว่าเดี๋ยวเราจะมีการจับฉลากทุกคนในดูมันดิเลยว่าได้สีไหนกันนะอ่ะ
ใช่ ครับ
ซันนี่บลูกับ
เดี๋ยวเรามาจับฉลากเลยเรากี่โมงแล้ว
พิงค์ทันเดอร์
เดี๋ยวจริงๆว่าจะลงคนเล่นทีมกันด้วย
ยี่สิบปี เออเราเราเราเริ่มเลยให้พี่จับก่อนเลย
อ่ะ ผมได้ละ
พี่น้องลอง
หนึ่งสอง
โชว์เลยโชว์เลย
แยกทีมกันดู
เออเอามือรู้ได้ไง
อุ้ย
สีอะไรวะสีอะไรวะสี
สีอะไรวะ
เอาแยกทีมจริง
เดียวเลยสีเดียวกู
สีส้ม
คนละสีแต่ตอนนี้เราต้องเดินหาน้องๆดูมันดิกันก่อนโอ้โหรออะไรอ่ะ
บอลส้มพิงค์บอลเหลืองบลู
รอนานมาก
ต้องบอกคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะว่าเราไม่มีการเซตเราไม่มีการเตรียมใดๆอันนี้คือ real ๆดูมัน real ๆ in in Thailand เอาก่อนจับรู้กติกากันหมดแล้วนะเชิญ
โอเคครับ
หยิบมาหนึ่งลูก มาแน่น้องผมครับคนนี้
มาชัวร์อย่างเงี้ย
มาแน่มาแน่
เฮ้ยเฮ้ย
เด็กบ้านผมครับคนนี้
เออเออไป
ว้า
น้องปังสีอ้อย
อยู่กับป๊อปปี้
พี่เว้ยน้องชาย
ผมหวังว่าพี่จะดูแลผมดี
น้องปังซันนี่บู
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
เจมส์ต่อเลยครับน้องชาย
น้องเจมส์
เอาข้างซ้ายดีกว่า
เออขวาร้ายซ้ายดี
ง่าย เราหน้าเหมือนกันมากเลยสองคนอะ
จริง
ไอ้เจมส์ทำให้เฮ้ยอ่าป๊อปปี้
เด็กแฝดอ้าว
อ้าว
สีเดียวกับน้องปังว่ะ
ไม่แบบนี้สีนี้
โชคดีนะอยู่พี่โชคดีด้วย
แล้วดูมันดิช่วงนี้เสิร์ฟปังเจมฉ่ำมาก
แต่ทีมพี่ลงพอจริงเหรอวะ
เฮ้ย
เราอยู่เคียงข้างกันใน
น่าจับได้สีไหนเดี๋ยวพี่ไปอยู่สีนั้นด้วย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
พี่เชื่อเรื่องดวง
เฮ้ย
โอ้ย น้องนัทสีชมพ
เอา
ไมู่ดีใจเหรอ
เฮ้ยอยู่กับเทรนเนอร์ก็ต้องดีใจดิ
เออหน้าตามันชัดมากเลยนะ มันมีแค่สองสีนั่นแหละ
น้องนิวอยู่สีอะไรวะน้องนิวก็อยู่สีชมพูนี่
เจช่วยบอกหน่อยว่าสีอะไร
เยลลี่อยู่สีเดียวกันแล้ว
ผมบอกเลยนะว่า
เราจะได้เห็นเยลลี่เดินด้วยกันใช่ไหมน้องดิวเหมือนจะอยู่สีชมพู
ตายมารวม เฮ้ย สู้เว้ย
เราไปหาสมาชิกเพิ่มดีกว่า
สู้เว้ย
เฮ้ยเฮ้ยเบาๆหน่อยเฮ้ยเริ่มไม่ชอบจริงนะเฮ้ยเบาๆหน่อยแต่เสื้อไม่พอนะเดี๋ยวลงไปเอาให้
โอ้ ย
อ่ะไม่เป็นไร
โอเคไม่
นี่เป็นเสื้อทีมสีส้ม
โอ้
อ่า
โอ้เฮ้ยสีเหลืองสวยกว่าไอ้อันนี้เสื้อดราก้อนบอลไม่เหรอ
ดราก้อนบอลเลย
เออมองคุณอะ
เฮ้ยเลยมองอะไรเนี่ย
สีเหลืองนี่อะไร
ส่วนมึงอะทีมมินเนี่ยน
สีดรากันบอลจริงน้ำเงินส้ม
โอ้ โอเคครับผมก็ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ
โอ้ตายอ่ะ
อ้าว มีถ่ายด้วยแล้วเนี่ยสวัสดีครับพี่เจเจ
เจเจ
รู้ยังครับว่าเรามีกีฬาสีกัน
เออ
รู้แล้วสิฮะ
รู้ไหมว่าเราอยู่สีอะไร
ศิรภพศิรภพ
ห้ามดูนะลูก
ผม ไม่มองเลย
เดียวเลยนะเฮ้ย
อ๋อไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ขยับก่อนขยับ
ขอสามแช่งให้อยู่คนละทีม <laughs> หมั่นใจอ่ะ
นะครับ อ้าวเขียว
อ่ะไม่มีฮะนี่กบไปเลยนะฮะ
โอ้ซันนี่บ
โอูเคครับปีนี้ผมไม่แข่งปีหน้าเจอกันครับผมบ๊ายบาย เอาไม่ได้ไม่ได้ผมว่าผมใส่แล้วมันจะต้องหล่อมากๆแน่เลยทำไงดีครับเครียดอะ ทุกคนผมขอโทษล่วงหน้าด้วยนะครับมันอาจจะหล่อจนแบบทุกคนใจละลาย
ไม่แต่เราจะคุยกันบนรถเหรอครับเราจะไม่เดินลง
แน่นอนผม privilege ใช่ครับผมก็คือผมก็จะนั่งอยู่ตรงนี้แล้วเดี๋ยวแต่งหน้าก็แต่งตรงนี้แล้วก็ถ่ายก็ถ่ายในนี้ครับฉะนั้นผมขอนอนรอนะครับ
ชอบว่ะคนไทยไปเรื่อยอ่ะ ฉันชอบน้องเจเจว่ะแม่ง
กติกาอยากรู้กันอยู่แล้ว
ใช่ว่ากติกงเป็นอะไร
ชอบอ่ะชอบแบบว่าไปเรื่อยไปเปื่อยได้หมดเลย
กา เรามาจับเลยกันดีกว่า อันหนึ่งยืนก่อน เฮ้ยโคตรรวดเร็ว เราพร้อมกันเลยไหมเอาพร้อมกันเลยไหม
one two three
two three เฮ้ย
สีอะไรอ่ะ
อ้าวสีเดียวกันด้วย
ร้องไห้ทำไม
ดีใจดิ
เกือบแล้ว
สีเดียวกับยิมที่สีอะไรสีเหลืองเหรอ
สีเหลืองบอกว่าทางทีมชนะ
บอกเลยว่ามียิมไม่มีแพ้อยู่แล้ว
ใช่เพราะเรา
สีเราไม่เคยแพ้เพราะเรา
สองพี่น้องในซอมไวเวอร์
ต้อง ฮะสีเหลืองมีใครบ้างสีเหลืองพวกเรา
แปลก
เด่นๆก็มีใครครับ
มีพี่แบ็คพี่แม็กพี่แบ็คพี่ยิมพี่ยิมพี่ยิมแล้วก็พี่ยิม
เออโอ้โหชนะแน่นอน
แค่นี้ก็ชนะกินขาดแล้วอ่ะ โทมัสก็ รบกวนรบกวนหน่อยมาหน้ามาก ตอนนี้รู้ใช่ไหมว่า DMD Sport Day มีวันที่สามสิบสิงหาสามสิบนะตรงวันเสาร์แต่ว่าตอนนี้ยังไม่รู้สีตัวเองนี่ว่าตัวเองอยู่สีอะไรอะ
ยังยังเลยครับ
ตอนนี้มีทั้งหมดสองสีนะงงไหมเนี่ย
ไม่งงไม่งงอ่ะงั้นเดี๋ยว
เออเออ
อยากอยู่ทีมกันกับพี่ไหม
อ้าว
อยากชนะพี่โทไง
หมายถึงชนะเกม
ชนะใจ
เออโทมัสเริ่มจับก่อนขอให้โชคดีเนาะ เฮ้ยเฮ้ยจับฉลากมองมองแต่หน้าน้อง
เอาจะให้มอง
เออมองลืมลืมลืมครับมองครับมองโชว์เลยครับ
เฮ้ย
ว้าว
อ้าว
ให้เลือกกันอยู่กับพี่โทมัสหรือที่อยู่กับพี่
พี่โทแล้วกัน
อ่ะ เขาบอกว่าไม่ชอบอะไรมันจะได้สิ่งนั้น โชว์
อุ้ย เสียงผู้
บอกแล้วไม่ชอบอะไรจะอยู่สีนั้นอยู่ทีมเดียวกับพี่
เอาพี่
สีเหลืองไง
ชนะแน่นอน
เออพี่โท
เตรียมตัวแพ้เลย
พี่ไม่อยากพูดเยอะครับเจ็บคอ
มีมีลูกอมมาป่ะ
ก็ก็มีเพราะว่าไม่สบายอยู่
เฮ้ยอย่าอม
พี่ไม่อยากพูดเยอะเท่าไหร่ครับแต่กีฬามีวันพักแต่ถ้าตกหลุมรักอ่ะจะพักยังไง
เอาเอาฉลากไปเล่นต่อ
ไม่รู้
เออทำท่าแบบนักแบบนักกีฬา
อ๋อ
ไม่มี
เอาหน่อยหน่อยเร็ว
ไม่มีไม่มีไม่มี
เขาเอาท่าเดียว ขอบคุณครับทั้งสองคนขอให้โชคดี welcome bro ชนะแน่
แน่
โทมัส
คือเมื่อกี้ผมจามรู้สึกว่าแบบได้กลิ่นความแพ้อ่ะ
ไหนดมสิ
อ๋อคือพยายามจะปูมุกมาว่าจามเหรอเมื่อกี้
เมื่อกี้เมื่อสักครู่นี้ก่อนหน้านี้จะมีเพื่อนๆเราน้องๆเราจับฉลากกันไปแล้ว
ป้าตัดผมเหรอฉันรู้สึกว่าป้าผมสั้นลง
พี่อยากดูสีม่วง
เฮ้ยมันไม่มีไม่มีไม่มี
อันนี้อะไรก็ได้
ป้ามาอยู่กับหนูไหมจริงๆหนูใส่เสื้อสีม่วงอยู่
เริ่มเลยครับมา
พี่อ่าให้น้องก่อน
ให้น้องก่อนให้น้องก่อนเหมือนจับฉลากเกณฑ์ทหารอย่างเงี้ยไม่รู้
จริง
ต้องอย่างนี้แล้ว
และสีที่ได้คือ
เติ้ล
คือ
โอ้ยสีชมพู
อยู่อิงกันเดอร์อ๋ออยู่อิงกันเดอร์โอเค
เติ้ลสีชมพู
อยู่สีเดียวกันเถอะถ้าพี่มาได้อยู่ทีมเดียวกันมันจะแบบแข็งแกร่งอ้าว
เรียบร้อย
อ้าว
นะฮะ
สีเหลืองเนี่ย
เอาอ่ะ
น่ากลัวมาก
แค่มีเราสองคนก็ชนะแล้ว
เนาะ
จริงพี่
แล้วค่อยเลือกกีฬาลง
เออ
ไปเป็นกำลังสำคัญหรือว่าเป็นตัวถ่วงไม่รู้
ครับผม
ต้องดูแล้วกันนะครับผมโอเคครับผม
พี่ทอมมี่
เฮ้ยเบิร์ดเนาะ
อ๋อ นี่ไง
เฮ้ย
ยังไม่มีสีผมก็ยังไม่มี ตอนนี้เรารอถ่ายเสื้อสีขาวเรามาจับฉลากรออ่ะพี่ทอมผมให้พี่ทอมจับก่อนเลยเดี๋ยวผมดูให้พี่ทอมผมด้วย
เมื่อกี้พี่แม็กปะ
นี้ไหม
มองไม่ทัน
พี่ทอมอยากอยู่สีอะไร
เปลี่ยนชุดละ
ทอมเฮ้ยมึงต้องสีส้มเว้ย
พี่แม็กจริง
เอาดี
มึงต้องสีส้มเพราะกูสีเหลืองไงกูสีเหลืองเพราะกูอยากเจอพวกมึง
อ๋อพี่แม็กอยากแข่งกับผม
ตีแบตเก่งนะใช่ไหม
เอ้ย
เล่นบาสกับผมดีกว่า
ไม่มาไม่ไหว
อันนี้คือสีอะไรสีเขียว
อ้าวฉันมีบู
สีส้ม
สีส้มโอเคผมได้สีส้มครับ
ตามผมมาตามผมมา
อยากเจอเฟิร์สอ่ะอยากตีแบตเจอกันอ่ะได้ป่ะ เก่งนะใช่ไหม
โคตรเปรี้ยว
ได้
ไม่เคยชนะมันเลยมันโคตรเก่ง
สีอะไรนะ
พี่สีเหลืองนี่ไงดูดิ
อันนี้คือ
เอาสีเดียวกัน
สีส้ม
เอา
กันมึงสองคน
เดี๋ยว รอดูเลย
คนละสีว่ะ
ต้องเจอผมโอเคครับแล้วตอนนี้ก็ถึงคิวของ ติวเตอร์แล้ว
พี่ทอมกับเฟิร์สสีเดียวกัน
ไปเรามาจับเลย ไม้ไม้ไม้
ไม่
ไม้
กดด้วย
อุ้ยต้นเฟิร์สอยู่คนละสีนี่หว่า
คนที่จับไปก่อน
เมื่อกี้ต้นชมพู
คุณอยากแข่งกีฬาอะไรคุณอยากแข่งกับผมคุณอยากอยู่ทีมเดียวกับผม
ผมอยากอยู่ทีมตรงข้ามคุณโอเค
อืม
รู้นะรู้นะ
เอาสีเดียวกัน
ไป
ฝากให้กำลังใจพวกเราด้วยนะฮะนี่
ใครยังไม่จับฉลากสีบ้างโอ้โห เจอแล้วน้องชายริวจินกีฬาสีของเราปีนี้ดูมันดีมีทั้งหมดสองสีต้องเป็นการจับฉลากนะขอให้ได้สีเหลืองแล้วเดี๋ยวเราจะได้อยู่ทีมเดียวกันนะน้องชายจัดไปห้ามมองนะห้ามมองแม่ขอให้ได้สีเดียวกันนะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอาละ
โอ้ย ฉันเชียร์แต่สีชมพูแน่เลยว่ะ
เพราะว่ามีผมไงรู้สึกไงบ้างถ้าอยู่ทีมเดียวพี่ปาบอกเข้าไป
เห็นอนาคตดีครับ
เป็นไงดู inner น้องรู้สึกเห็นอนาคตขออนุญาตมอบเสื้อก่อนเลยไปดูฟุตบอลบ้างเซ็นสัญญาห้าปีถ่ายเลยครับ
เอ้ยเป็นสัญญาห้าปี
อันนี้มึงแต่งกีฬาสีหรือมึงแต่งไปไหนเนี่ยไอ้นี่เหมือนนี่เลยไอ้ที่นักมวยอ่ะที่ต่อยคู่กับกับบัวขาวชื่ออะไรนะ
มูฮัมหมัดอาลี
ไม่ใช่ไม่ใช่ที่
โอตาทาเครุ
ไม่ที่อยู่จีนอ่ะ
ผู้หลิน
โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมเจอตัว
ไปเรื่อยแล้ว
คนที่แบบว่ายังไม่มีสีเขาจะอยู่สีเดียวพี่หรือเปล่า
พร้อมครับ
พี่ถามไปเลยละ
พี่เฟิร์สสี
พี่เฟิร์สสีเอ่อพี่อยู่ Sunny Blue
ครับผม
ก็เลือกเอาว่าจะเอา Sunny Blue หรือจะเอา Pink
Pink Thunder
Thunder yes
แล้วพี่พี่เฟิร์สอยู่ไหนนะ
พี่อยู่ pink ไม่ใช่ พี่อยู่ Sunny Thunder พี่อยู่ Sunny Blue
Sunny Blue
เดี๋ยวพี่คนให้แป๊บเดียว
เปิดลูก
ห้ามดูนะพี่ดูให้ เราไปรีบ
เอา
Sunny Blue
สีเดียวพี่
สีเดียวกัน
พี่พอดีเลย
ชนะดิอย่างเงี้ย
ชนะดิพี่มีผมอ่ะ
พี่ก็มีมีผม
จ้ะ
มีผมโอเคฮะตอนนี้เราก็ได้สีของน้องแพทเรียบร้อย
ครับ
สี
เขียว
พูดชื่อสีมาอีกหนึ่งทีเร็วๆ
Thunder Blue
อ้อยลูกเราเหมือนเราท่องไว้ลูกเราเหมือนเรา
Sunny Blue ฮะ
ชนะแน่นอน
แน่นอน
ผมว่าเป็นหน่วยราชการลับมาแอบหาคนเก่งเข้าทีม
โอ้ยน้องนั้นใส่ชุดสีนี้น่ารักจังเลย
จับทีมกันหรือยังครับ
สีเหลืองแบบสดใส
อย่างนี้ก็สวย
อ้าว น้ำปิงกับพี่คิม
ให้เกียรติให้เกียรติคุณน้ำปิงเขาเป็นคนจับก่อน
เอาจับพร้อมกันไปเลย
จะดีหรอจะได้สูสีเดียวกันหรือเปล่า
จะดีโอ้ยถ้าได้อยู่สีเดียวกันก็ดีเราจะได้เล่นกีฬาระบำใต้น้ำเล่นกีฬาระบำใต้น้ำได้อย่างดี
Pink Thunder
เฮ้ยระวังเห็นนะ
Pink Thunder เถอะนะ Pink Thunder เถอะนะ
อ่ะผมว่าผมได้ละเดี๋ยวผม เดี๋ยวดึงมาพร้อมกัน
เฮ้ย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 นี่แหละเวลานี้แหละฮะบอกเลยว่า
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
เราจะได้นักกีฬาเก่งในทีมเรานะฮะ
มาคนสวยมาอยู่สีชมพูให้หมดด่วน
พิธีกร
อ๋อผมผมเนี่ยโอเคขึ้นเลย
เอาน้ำปิง
อันนี้หมายความว่าไงหมายความว่าเราอยู่คนละสีกันหรอ
อันนี้คือ Sunny Blue
ใช่
โอ้
อันนี้
Pink Thunder
อยู่ทีมเดียวกันนะ
เอาเราไม่อยู่ทีมเดียวกัน
เอา
If you face good and you looking good and you ไม่ได้อยู่สีเหลือง
อาจจะโชคดีแล้ว
เอา
เอาโดนสีชมพูล้อมแล้วเนี่ย
นี่นี่นี่
เอ้ย
นี่ฮะ
ยกน้ำหนักพอทนนะ
นะใช่ครับ
เรียกคุณนะ เรียกคุณนะ อันนี้นะครับ
เรียกตามที่พี่
นะ
แต่นี่
เดี๋ยวนะ
คุณนะ
เอาหนูว่าฟ้า
ดูแลตัวเองนะลูก
ไม่ถ้าคุณแข่งกีฬาได้หนึ่งอย่างคุณจะแข่งอะไรกับผม
ถ้าแข่งกับน้ำปิงหรอ ก็น่าจะเป็นวิ่งเปรี้ยว
ดูเป็นอะไรที่แบบ
หรือว่าเตะ
ปี๊บเตะปี๊บอะไรกันเตะปี๊บ
คุณเตะปี๊บ
กีฬาพื้นบ้านเราได้หมด
อ่า
มีคนมายืนเฝ้า
เดี๋ยวนะ
เอา
เอ้ยเต้
แป๊บนึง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 นะแป๊บนึงขอขอนิดเดียวขอนิดเดียวเขาดูมันดิมากี่ปีแล้วมึงหันหลังนี่เออนี่นี่
อย่าหันหลังให้กล้องเต้
ทีมหรือเปล่า
สีตรงข้ามครับ
เอา
เฮ้ยเดี๋ยวเราให้
ตรงข้ามผมจะเอาชนะคุณให้ได้
จริง จับเลยดีกว่า
สีเหลืองเหรอเอางี้
สีเดียวกับผม
คือในซีรีส์คุณโดนเขางอนแล้วในชีวิตจริงคุณก็จะเอาอย่างนี้ใช่ไหมชอบใช่ไหมโดนงอนอ่ะ
ใช่ชอบความท้าทาย
โอเคงั้นคุณจับเลยคุณจับเลย
สีเหลือง
สีเหลือง
เอาโทษนะน้ำปิงเป็น
แล้วคุณอยู่สีเดียว
สีน้ำเงินคนเดียว
โยนมาได้เลยครับสามสองหนึ่งลึกสีเหลืองขอให้โชคดีน้อง
โอ้น้ำปิง
กำลังโดนกดดันมากเลยนะรู้ไหม
เออ
โอ้
ผมสามารถเป็นหนอนให้กับสีเหลืองได้
เฮ้ยเอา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 
เอานะ
ตอนนี้น้ำปิงสามารถอยู่ใกล้ๆสีเหลืองได้หลายคนละเดี๋ยวจะลองสืบแข่งดู
เดี๋ยวนะไม่ได้สืบฝั่งนู้นมาให้เราเขาสืบฝั่งเราไม่ให้
เอ๊ะ
เขารู้แล้วเนี่ยฝั่งเรามีกี่คนอ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปดูคนอื่นต่อว่าเขาจะได้สีอะไร ส่วนเราตรงเนี้ยเหลือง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 ส้ม
เจอการเตะปี๊บ
เจอกันแน่นอน เจอเหยื่ออีกสองคน
อยากเห็นเตะปี๊บเหมือนกัน
ว่าจะได้สีอะไรสองหนุ่ม
ตีแตงโมอะไรเงี้ย
อยู่กับน้องตีตีกับซีพึก
เอ้ย
ขออะไรก็ได้ที่อยู่ทีมเดียวกับซีเพราะไม่งั้นเดี๋ยวแพ้แน่คุณรู้หรือยังผมอยู่สีเหลือง
คุณอยู่สีเหลือง
Yellow
นี่เพิ่งเห็นเสื้อเลยนะเนี่ย
เป็นไง
เสื้อสวยนะเนี่ย
ขอบคุณ ตอนเนี้ยในถังผมอะมีลูกบอลอยู่เดี๋ยวผมกวนให้ก่อน การจับฉลากครั้งนี้จะบ่งบอกสีที่คุณจะได้อยู่ในวันกีฬาสี DMD SPORT Day มีสีส้มกับสีเหลือง
มึงอยู่สีอะไร
สีเหลืองโอ้โหจะได้ตาบอดจะถามสีอะไร
งั้นผมขออยู่สีส้ม
คุณจับเลย ขอให้คุณโชคดีอ่ะ
เปิดก่อนเลยครับ
เดี๋ยวนะ
หยิบเลย
แล้วทำไมมีหลายลูกอ่ะ
เอ้าก็ต้อง random ไง
ก็คือ random เลย
เอาทันเดอร์บู
อันนี้คือคุณได้สีส้มนะ
เอ้ย
คุณอยู่คนละทีกับผม
ซันนี่พิงเอ้ยเจนนี่บู
หน้าตาดูไม่ค่อยดีใจนะขออยากอยู่ที่เดียวกับผม
รู้ยังลูกเราเหมือนเราที่แปลว่าแพทริกกับฉันเนี่ย
ตาตีตาตี
อะไรเนี่ย เราคืนแล้วหมดเลยเนี่ย
ต่อละคือเรื่อง
เอ้าก็ไม่ต้องเอาเข้าไปกันเหรอ
โอ้ยซันนี่บู
มีหลายลูก
อันนี้คือ
น้องตีสีอะไรลูก
ห้ามมองห้ามมอง
เอาสีเดียวกัน
หอยแครง
พี่บอกให้
เอาเต้นแครงโชว์หน่อยดิ
อ่ะหอยหอย
พี่เพิ่งจะพาลูกแปลกดี
จะก่อนละ
เตรียมใจไว้ดี นี่คุณยังไม่รู้ลูกทีมคุณคนอื่นใช่ไหมแค่นี้คุณเห็นซีเนี่ยคุณก็หนักใจแล้ว คุณเห็นคนอื่นคุณหนักใจกว่านี้
นุ้ยน้องตีบอกไหม
ว่า
ผมไปผิดเหมือนกันว่าผมเป็นคนแบบว่าเล่นเกมแล้วแพ้ตลอด ซึ่งใช่
ไม่เป็นไรพี่ซีเพราะว่า
ซึ่งใช่
แพ้ตลอดเหมือนกัน
เฮ้ยได้เสื้อเลยเหรอ
แค่สีก็แพ้แล้ว
อุ้ยดูดูอันนี้เป็นส้มล้อมเหลือง
เออ
เออ
เท่ากับเท่ากับ
ชนะอ่ะเดี๋ยวพวกคุณต้องไปเปลี่ยนชุด
สีเนี่ยเอาเปลี่ยนเสื้อผ้าดีกว่า
อันนี้ด่าเสร็จแล้วก็จากไปเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปจับฉลากกันต่อนะว่าคนอื่นเขาจะได้สีอะไรใครอยู่สีผมอ่ะก็เตรียมรับชัยชนะไปน้อง
ใช่เหรอพี่
ไม่รู้เลย
เอ้ย อุ้ย แมว
เริ่มเลยขอก่อนเลย
แมว
ลุ้นมากพี่เนท
ลุ้นนะลุ้น
นะ
พี่เนทพกลูกมาด้วย อ้าว
สี
สีชมพู
เหลือง
เหลืองเหรอ
เหลืองเหลือง อ่ะพี่เก่งมานี่
พี่เก่งมาจับด้วยแล้ววะ
รุ่นเลย
เออ
จับสี
ห้ามมองพี่เก่ง
อ้าว เฮ้ย
อันนี้สีส้มปะ
อันนี้คือสีเหลือง
อันนี้สีเหลืองอันนี้สีส้ม
อ๋อ
สีเหลือง
พี่เก่งจับพี่เก่ง
พี่เก่งได้ได้แบ่งสียัง
สีชมพูไม่ได้นะ
เขาจะแบ่งสีเอ่อกีฬาสีอันนี้
เมื่อกี้น้ำปิงได้สีอะไรนะ
กีฬาสี
รู้ว่ามีโปรเจกต์แต่ไม่รู้ว่าจะ
ซันนี่บูใช่ไหม
ห้ามแอบมองนะ
ห้ามมองนะ
ห้ามมองฉันว่าเราไม่อยู่อยู่เดียวกับแบบนี้
เฮ้ยไม่หรอก
ไม่อยู่
เอาคนละสี กันน้ำปิง
จับมือเลยเทคเลยแท็กทีมละ
ขอจับด้วยขอจับด้วยขอจับด้วย
เทคก็อยู่กับน้องบีไอ้น้องบีไปก่อน
น้องบีน้องบี
ดวงพวกแกอยู่คนละทีมกันหมดเลยเหรอ
ได้สีอะไร
เฮ้ยเดี๋ยวนะแต่ว่าน้องเจเจอยู่ซันนี่บูนี่ใช่ไหม
อ๋อเดินเลยสีเหลือง
อ่ะมา
ทำหน้าที่ต่อไอ้ปาร์คนะครับผมหนูไม่ต้องเปลี่ยนชุดเลยเพราะว่าใส่ซูเปอร์ซันมาอยู่แล้ว
เออใส่เสื้อซุปเปอร์ซัน
แล้วหนูรู้ยังตอนตอนนี้มีทีมสีส้มโทมัสสีเฮีย
อยู่สีไหนก็ได้หมดแหละ
โอเคหนูอยู่สีไหนหนูก็แพ้หมดแหละจะบอกเลยครับเอาจับ
จะบอกว่าอยู่สีไหนคือก็ชนะอยู่แล้ว
ต้อง
เพราะว่า
เอาเดินกด
คือวุ่นวายมากวันนี้ก็คือ
ไปไปไปเขาจับ
เมื่อกี้ก็ถูคอได้ทำอะไรอีกแหละ
ไม่อยู่ทีมเดียวกับคุณหรอก
ก็อยากรู้เหมือนกัน
รอดู
อยากรู้ว่าอยู่ด้วยกันว่ะ
ได้แล้วหนึ่งสอง สาม
เย้
โอ้ไป รู้อยู่แล้ว
ได้
ได้แล้ว
อยากแพ้เหรอ
ไม่ได้อยู่
อยากอยู่สีเหลือง
ถ้าถ้าอยากชนะหนูต้องไม่อยู่ทีมเดียวกับซีพี่บอกแค่นี้
สรุปว่าได้ทีมสี
หนู
เหลือง
ก็จะได้แข่งกับเฮียแล้วก็มาดูว่าใครมันจะแน่กว่ากัน
ถึงเวลาสมควรที่จะมอบเสื้อให้ผู้เข้าแข่งขันท่านนี้แล้ว
ฉันพอใจแล้วนูนิวนัดอยู่สีเดียวกัน
ม่วง
Yellow อ่ะมีอะไรข่มขวัญสีส้มไหม
ดูจากสีเสื้อก็รู้แล้วว่าใครจะชนะสีมันเปรี้ยวสีคือสว่างแบบเจิดจ้ามากแค่สี
ผมหนูเลย
สีชุดก็ชนะแล้วว่าไม่ต้องแข่งก็รู้ว่าใครจะชนะ
โอ้ยหนูรอรอดูผลสรุปก่อนว่าทีมมีใครบ้างเราเป็นตัวตึงอยู่แล้วครับผมฝากด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าใครจะอยู่สีอะไรบ้างติดตามชม ทำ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 
เย้
เออเราจะได้อยู่ด้วยกันไหม
ผมคาดหวังว่าผมจะได้อยู่เอ่อ Orange Mango ครับ อ๋อไม่มีเหรอ
ชื่อเป็นบิงตูเลย
ไปก่อน
พี่ก่อนเลย
อ่าผมก่อนเหรอ
อ่า
เดี๋ยวถึงให้
ปิดตาปิดตาปิดตา
ปิดตาปิดตา
มา
พร้อมนะครับ
มาเลยครับ ว่าผมขออยู่สีที่ผมชอบเหมือนกัน
สีชมพู อุ้ย
เฮ้ย
สีชมพู ชมพู
Pink Thunder
เอาอ่ะลูกฉันอยู่ชมพูกันเยอะเลย
Orange Mango พี่
Orange Mango ไม่มีใครอยากอยู่เลย
กำลัง manifesting
manifesting คิดอะไรจะได้อันนั้นนะครับ
เอาคนละทีม ซันนี่บู
คนละสี
ไม่เป็นไรถึงแม้เราจะอยู่กันคนละทีม เราก็อยู่กันคนละทีม
โทษนะแยกคู่หมดเลย
เราเข้าใหม่
มาคนต่อไป
นะผมก่อนได้ไหม
ได้
พี่ปิดจบ
น้องเซฟหยิบให้ได้สีชมพูนะลูก น้องเซฟหยิบขึ้นมา
ยัง
ชมพูชมพูชมพู
ได้สี
ไม่เป็นไรซันนี่บู
เรือเรือปตาพิม
โอ้เป็นไร
พิมครับผม
เอ๊ะมาสรุปก็คืออันนี้คือ
Blue
Sunny Blue
อ่าใช่ผมว่าเราได้อยู่ทีมเดียวกัน
งั้นเราต้องมาอยู่ทีมเดียวกันเฮ้ยเชียร์ด้วยเหรอ
เอาสีเดียวกันจริง
Orange Mango ครับผมเย้เอาคนละสี
เออสิแล้วก็พี่บอกพี่อยู่ด้วยกันไงนี่
เราช่วงนี้ฉันเห็นอูอูแบบว่าเด็กเล็กมากเลยอ่ะ
Pink Thunder ครับ
ทีมกันด้วยครับผม
ก็ฝากด้วยนะครับ DMD Sport Day ครับผม
ครับผมในวันที่ สามสิบ สิงหาคมนี้นะครับ มาร่วมให้กำลังใจเราเยอะๆแล้วเราจะมาฟาดฟันกันด้วยกีฬากีฬาเป็นยาวิเศษ
And don't forget to tune in uh, for D M D Sport Day.
Yeah, thirty August twenty twenty-five. Yeah, bro. Let's go, bro.
โอ้โหแบบเรกจังเลยวะ
แต่พวกเราต้องฝากตัว เฮ้ย
เดี๋ยวพวกเราต้องขอตัว
เฮ้ย ถูกแล้ว
มาแล้วเดี๋ยวเราไปแต่งตัวแล้วก็ถ่าย
แก๊งนี้
นู่นนี่นั่นตามที่เราจะต้องถ่ายกันวันนี้
โอเคครับ บ๊ายบาย
แก๊งนี้ตลก เอ้ยสรุปแล้วสรุปแล้ว โอเค เรามาดูสรุปกันดีกว่าว่า เด็กๆของเราอยู่สีไหนกันบ้าง อุ้ยส่วนใหญ่ลูกฉันอยู่สีชมพูหมดเลยเว้ย <laughs> ส่วนใหญ่ลูกฉันอยู่สีชมพูหมดเลย อ่าซันนี่บูมี พี่ป๊อปปี้ มีพี่ซี อ่า ใครวะ <laughs> โทษนะ แต่ว่าฉันมองหน้าไม่ออกหลายคนเลยวะ น้องปังเหรอ คนที่สามอ่ะ หน้าเหมือนพี่เก่งเลยตอนแรกจะพูดพี่เก่ง <laughs> แต่พี่เก่งน่าจะอยู่สีเดียวกันนุนิวปะ ใช่ น่าจะเป็นน้องปัง โทษนะแล้วพี่เก่งกับน้องปังหน้าเหมือนกัน <laughs> จะบ้าตาย อ๋อมีพี่เนท มีติวเตอร์ มี มีน้องเจม อุ้ย ปังเจมอยู่สีเดียวกัน มีติตี มีน้ำปิง กูไม่ใช่อ่ะ น้องปังน่าจะคนสุดท้าย คนที่สามใครวะ ฉันมองหน้าไม่ออกอ่ะ แปลกๆแหละ <laughs> มีน้องเชฟด้วย แล้วก็มีโอมเมื่อกี้ ใช่ ชมพูมีป๊าป๋า มีพี่มาร์ค โอ้พี่แม็ก โอ้โห ตายแล้วโทษนะ แต่สามสี่คนแรกเนี่ยตึงๆทั้งนั้นเลยนะ พี่มาร์ค พี่แม็ก พี่ปาร์คเนี่ย แล้วก็มีเยลลี่อยู่สีเดียวกันกับเบบีก็คือนัดนิวนิวนัดอีกแล้วทุกคนโอ้ย โอ้ยน้องก้องก็อยู่สีนี้นี่หว่า พี่เก่ง พี่คิม มีโอ้ยโทษนะป๋อกับอูอยู่สีเดียวกัน เพื่อนรัก best friend forever gen สองมีนูนิวนัท gen สี่มี อ่า ชื่ออะไรนะ ลืมชื่ออูอูกับป๋อ โอ้ยตายแล้วมีริวจินด้วยริวจินก็อยู่สีนี้ โอเคทุกคน เรา ลูกเราอยู่สีชมพูซะเยอะว่ะ ลูกเราอยู่สีชมพูซะเยอะ มีน้ำปิงอ่ะ กับน้องตีหลุดไปอยู่สี Sunny Blue น้องเซฟ อืม มีน้ำปิง มีตีตี มีน้องเซฟ ที่หลุดไปสีชมพู น้องเจม เอ้ย เออ ใช่ งงงปะเดี๋ยวนะ เอาใหม่ เรียบเรียงใหม่ ลูกฉันมีน้ำปิง มีน้อง ตี มีน้องเจม แล้วก็มีน้องเซฟที่หลุดไปอยู่สี Sunny Blue นอกนั้นลูกฉันอยู่ Pink Thunder หมดเลย เออ ลูกฉันอยู่สีแบบ Pink Thunder ซะเยอะว่ะ เอาว่ะ รู้เลยว่าต่อไปจะเชียร์ทีมไหน อ่า ทุกคนและนี่ก็คือกีฬาสีของดูมันดีนะคะ ทุกคนที่จะจัดขึ้นในวันที่ สามสิบ สิงหาคมนี้เนาะ ก็ไปเลือกสรรเลือกชมเลือกซื้อบัตรกันได้เต็มที่เลย เราไม่แน่ใจว่าเขาจะมี live stream ไหม เพราะว่าถ้ามี live stream เนี่ยฉันก็อาจจะได้ดู เพราะว่าฉันคงไปหน้างานไม่ค่อยไหวเท่าไหร่ เออ รู้สภาพตัวเองเลยว่าไปหน้างานไม่ไหว เพราะฉะนั้นถ้ามี live stream ก็อาจจะได้ดู ถ้าไม่มีก็ อาจจะต้องถ่ายทวิตเอา เพราะว่าคงไปหน้างานไม่ไหว อ่ะนั่นแหละทุกคนก็ เย้ และนี่ก็คือการ reaction หนุ่มๆดูมันดิทั้ง สามสิบเอ็ด คนนะคะ ในการที่มาจับลูกบอลสีเนาะแบ่งทีมว่าจะอยู่สีไหนในงานกีฬาสีของดูมันดินะคะทุกคน จากประสบการณ์การตาม สี่สิบแปด กรุ๊ปและการได้ดูกีฬาสีมาหลายปี <laughs> คิดว่าอันนี้ก็คงม่วนจอยพอๆกัน เออ นั่นแหละ ชอบดูกีฬาสีของแบบว่า แต่ละค่ายทำอะ <laughs> ถ้าเป็นแก๊งผู้หญิงก็จะเป็นแบบว่า สี่สิบแปด ใช่ปะถ้าเป็นผู้ชายก็จะเห็นของอ่าเจ้าตึกอโศกอะอืม <laughs> นั่นแหละ บ้านส้มก็ทำกับเขาบ้างแล้ว เพราะว่าเราก็มีตั้งสามสิบเอ็ดคน <laughs> เราก็วุ่นวายอยู่พอตัว เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวรอดูรอชมกันนะจ๊ะทุกคนวันที่ สามสิบ สิงหานี้เนาะ ก็ไปซื้อบัตรกันได้ทุกคนนะคะ บัตรน่าจะ วางแผงอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ มี ตัวแผนที่ให้ดูแล้วแบบว่าตัว เออว่าแบบโซนไหนราคาเท่าไหร่อะไรเงี้ยเหมือนจะปล่อยมาแล้วเพราะฉะนั้นทุกคนก็ไปเลือกหยิบเลือกชมเลือกสรรได้เดี๋ยวเราก็จะทิ้งคลิปนี้เอาไว้ให้มุมข้างบนนี้นะคะทุกคนแล้วก็ข้างล่างเป็น playlist all about ดูมันดิเนาะทุกอย่างที่เกี่ยวกับดูมันดิที่เราเคยดูก็จะเอามาลง playlist นี้อ่ะนั่นแหละทุกคนก็ ไปเลือกหยิบเลือกชมกันได้ไปดูคลิปเต็มกันได้ทุกคนเพื่อความม่วนจอยไปดูให้ครบๆด้วยว่ามีใครอยู่สีไหนกันบ้างเนี่ยฉันรู้สึกว่าฉันมองไม่ค่อยครบ เออเดี๋ยวค่อยไปมองโปสเตอร์อีกทีเต็มๆเพราะว่ามองตรงนี้แยกหน้าไม่ค่อยออก ฉันยังแยกไม่ออกเลยนะซันนี่บูคนที่สามใครเนี่ยเดี๋ยวไปดูอีกรอบนึง เออเดี๋ยวไปดูไอตัวที่เขาลงใน X อีกรอบหนึ่งว่าแบบเออใครอยู่ทีมไหนบ้างแบบเต็มๆฉันรีผ่านหน้า Timeline ไปละแต่ว่า ยังไม่ได้ดูจนครบว่าใครอยู่ซีนไหนบ้างอะไรเงี้ยอ่ะนั่นแหละทุกคนก็ แต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้นะคะทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะทุกคนบาย